เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม Napoleons Channel และตอนนี้ผมจะสอนวิธีการเก็บเลเวลจากเลเวล 30 ถึงเลเวล 50 นะครับ โดยแบบที่เราจะเก็บเลเวลตอนนี้ก็คือ dungeon ของกิฟเฟนนะครับ ก็คือเห็ดม่วงนั่นเอง เห็ดม่วงเนี่ย มันอาจจะให้เปอร์เซ็นต์ที่ไม่มากเท่าไหร่ ก็คืออาจจะน้อยแต่ว่าจำนวนเห็ดมันเยอะมาก แล้วค่าขยะก็ทำให้เรามีเงินไปซื้อเลสซื้ออะไรได้สบายครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปปั๊มเลสมากมาย คืออยู่เนี่ย ได้ถึง 50 หรืออาจจะถ้าเกิดใครทนทนหน่อยก็คือ อาจจะอยู่ถึงเปลี่ยน โอ้โห เยอะว่ะ มันเยอะไปแล้ว มันเยอะไปแล้ว โอ้มันเยอะจัง นี่เยอะมากเลยครับ ตอนที่มันไม่มีคนอ่ะ มันก็แทบจะไม่ไหวเหมือนกัน โจรมันไม่มี skill โจมตีเป็นโห มันก็เลยเก็บลำบากหน่อยฮะ ได้เยอะ ก็ได้เปอร์เซ็นต์กว่าๆครับ แต่จำนวนมันเยอะ คือตกนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนี้มันได้เร็วมาก ดีกว่าไปตีไม้แดงอะฮะ โอ้ยเยอะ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 ไปละ เยอะไปละ เยอะไปละ หนีก่อน 30 36 ได้เปอร์เซ็นต์กว่าๆครับดูที่จอมจะได้เท่าไหร่ 84 84.4 นะ 4.7 85.9 ก็คือเปอร์เซ็นต์กว่าๆเหมือนกัน ถือว่าได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ งั้นคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ